แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามสงสัยตู้เย็นฟอร์มดีมากแต่ทำไมถึงไม่ได้ออกไปเล่นลีกต่างประเทศ สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงประเด็นที่แฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามนั้นพูดถึงกันเยอะมากๆเลยนะคะ และแอดเชื่อว่าแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยของเราเองก็คงสงสัยเหมือนกัน ซึ่งก็คือประเด็นของตู้เย็นหรือว่าเหงียนทิบิกเตียนดาวตบตัวเก่งของทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนาม ที่เล่นดีจนแฟนๆทั่วเอเชียนั้นรู้จัก แต่ก็ยังไม่เคยออกไปเล่นลีกต่างประเทศเลย คือถ้าเกิดว่าเราดูฟอร์มการเล่นของตู้เย็นในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย จะเห็นได้เลยว่าตู้เย็นนั้นเป็นตัวทำคะแนนหลักๆให้กับทีม ทั้งในนามของสโมสร LP Bank และก็ในนามของทีมชาติเวียดนาม แต่ว่าสิ่งที่ทำให้แฟนๆงงก็คือ ทั้งที่ฟอร์มการเล่นของตู้เย็นดีแบบนี้ทำไมถึงไม่มีสโมสรจากต่างแดนดึงตัวไปร่วมทีมเลย และอย่างล่าสุดในศึกวอลเลย์บอลหญิงซีวีลีก 2025 สัปดาห์แรกที่แข่งที่ประเทศไทยของเราเป็นเจ้าภาพเนี่ย อย่างเกมที่เจอกับไทยในวันที่ 3 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ เวียดนามเจอกับไทยเนี่ย แม้ว่าเกมนั้นเวียดนามจะพ่ายแพ้กับไทยไป 2-3 เซต แต่ว่าต้องบอกเลยว่าบิ๊กเตียนหรือว่าตู้เย็นเนี่ยเล่นได้โดดเด่นสุดๆ โดยตบทำคะแนนไปคนเดียวเนี่ย 33 คะแนนเลยนะคะ เกินเซตอะมากสุดในเกมนี้ แถมยังเป็นผู้เล่นที่ทำคะแนนรวมเยอะที่สุดในสนามนี้ด้วย และหลังจบทัวร์นาเมนต์เนี่ยตู้เย็นยังได้รับรางวัลบีหลังยอดเยี่ยมของสนามแรกไปครองด้วยค่ะ ซึ่งถ้าดูจากผลงานแบบนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามาตรฐานของตู้เย็นนั้นก็สูงเลยนะ และก็เป็นผู้เล่นที่ฟอร์มการเล่นนั้นสม่ำเสมอมากๆ เนื่องจากฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นที่เล่นให้กับทีมชาติเนี่ย ก็เลยทำให้ตู้เย็นนั้น ก็เรียกได้ว่าเป็นที่รู้จักนะคะในวงการลูกยางระดับเอเชีย แฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามก็เลยตั้งคำถามนะคะว่าทั้งที่ฟอร์มการเล่นของตู้เย็นเนี่ย ปังขนาดนี้ ผลงานฟอร์มการเล่นโดดเด่น ขนาดนี้เนี่ย แต่ทำไมถึงยังไม่มีสโมสรจากแบบต่างประเทศสโมสรไหน ดึงตัวตู้เย็นเข้าร่วมทีมเลย ก็เลยเกิดคำถามขึ้นมานะคะว่าทำไมตู้เย็นถึงแบบยังไม่ได้ออกไปเล่นต่างประเทศสักที แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็มีข่าวออกมานะคะว่าทางตู้เย็นเนี่ยสนใจไปเข้าร่วมการคัดเลือกวอลเลย์บอลหญิงโควต้าเอเชีย ของทางโควลีเกาหลีใต้นี่ค่ะสนใจไป try out เนาะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทางสื่อของเวียดนามก็ได้ไปขุดไปถามคนในวงการจนได้คำตอบมาจากทางด้านเหงียนบาหงี อดีตรองประธานของสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามเนี่ยซึ่งเขาก็ได้อธิบายถึงสาเหตุที่ทางบิ๊กเตียนยังไม่สามารถไปเล่นในลีกต่างประเทศได้แม้ว่าจะมีฟอร์มที่ร้อนแรงแบบนี้ก็ตาม โดยทางเหงียนบางีอดีตรองประธานสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนาม ก็ บอกนะคะว่าก่อนอื่น เราจำเป็นต้องเข้าใจก่อนว่าสโมสรในเกาหลีใต้จะคัดเลือกนักกีฬาที่มีคุณสมบัติตามที่ทีมต้องการ การคัดเลือกนักกีฬาต่างชาติจากเอเชียจะมุ่งเน้นไปที่ชื่อเสียง และอิทธิพลของนักกีฬาเพื่อดึงดูดแฟนๆให้มากขึ้น เป็นความจริงที่บิ๊กเตียนได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก แต่ว่าโค้ชหลายคน คงคิดแบบผมว่าบิ๊กเตียนโดดเด่นในเกมรุก แต่ว่าเกมรับของเขายังมีปัญหาในการป้องกัน การรับบอลแรกและการบล็อกยังต้องแบบพัฒนาอีกมาก ด้วยเหตุผลข้างต้นแม้ว่าจะมีถึง7สโมสรที่ให้ความสนใจเธอ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพวกเขาก็เลือกผู้เล่นจากไทยแล้วก็ญี่ปุ่นที่มีความสามารถครบมากกว่า มันก็จริงเนาะเพราะว่าตู้เย็นก็จะโดดเด่นเฉพาะในเรื่องของเกมรุก แต่ว่าในเรื่องของเกมรับเนี่ยตู้เย็นไม่ค่อยถนัดเลย เนื่องจากว่าเล่นในตำแหน่งบีหลังด้วยเนาะก็เลยจะไม่ได้รับบอลแรกนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยได้แบบขุดบอลด้วย ซึ่งในลีกเกาหลีใต้หรือว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ต้องการผู้เล่นที่ครบเครื่อง ไม่ใช่ว่าเล่นตำแหน่งบีหลังแล้วเวลาไปเล่นให้กับสโมสรก็จะได้เล่นตำแหน่งบีหลังเสมอไปนะคะ อย่างโมเมเนี่ยเล่นตำแหน่งบีหลังแต่ว่าพอไปเล่นให้กับสโมสรก็ได้มาเล่นตำแหน่งหัวเสา แน่นอนแหละว่าเขาก็ต้องการผู้เล่นที่ครบเครื่องเป็นผู้เล่นที่แบบเล่นได้หลากหลายตำแหน่ง และถึงแม้ว่าจะเล่นตำแหน่งไหนเนี่ยแต่ว่าในเรื่องของเกมรับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลย ถ้าตบหนักตบแรงอย่างเดียวแต่ว่าเกมรับไม่ได้เลยเนี่ยก็มันก็ถือเป็นแบบจุดอ่อนนะคะ นั่นแหละค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่ทางอดีตรองประธานทางสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามพูดก็น่าสนใจมากเลยนะคะคือถึงแม้ว่าจะมี7สโมสรที่สนใจ แต่ว่าเขาก็เลือกนักกีฬาจากไทยแล้วก็ญี่ปุ่นแทน อันนี้ก็สะท้อนว่าทั้งไทยแล้วก็ญี่ปุ่นนั้น มีผู้เล่นที่ครบเครื่องครบด้านมากกว่า และก็มีประสบการณ์ในลีกต่างประเทศอยู่แล้วทำให้โค้ชนั้นตัดสินใจง่ายกว่าค่ะ ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบนะคะผู้เล่นไทยหลายคนที่ได้ไปเล่นลีกญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลีใต้เนี่ยนอกจากจะทำคะแนนได้แล้วเนี่ยยังโดดเด่นเรื่องเกมรับด้วย และยังต้องมีการเคลื่อนไหวที่เร็ว แล้วก็สื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมได้ดี อย่างน้องสองวิภาวีของเราเนี่ยก็โดดเด่นทั้งเรื่องของเกมรับแล้วก็การโจมตี ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทางสโมสรต่างประเทศนั้นมองว่า มันเสี่ยงน้อยกว่าเวลาเซ็นสัญญา เพราะว่าไม่ต้องใช้เวลาปรับตัวนาน ซึ่งทางด้านตู้เย็นเนี่ยก็มีจุดเด่นเฉพาะในเรื่องของพลังตบเนาะแต่ว่าก็ต้องใช้เวลาฝึกฝนในจุดที่ยังไม่แข็งแรง ถ้าเกิดว่าจะให้ไปเล่นในระบบที่เข้มข้นของลีกต่างประเทศเนี่ยก็ต้องแบบมาฝึกเกมรับอีก ซึ่งมันต้องใช้เวลา และอีกประเด็นที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือ กระแสข่าวเรื่องเพศสภาพของบิ๊กเตียนที่ถูกพูดถึงตลอด และกระแสนี้ก็ยังทำให้ชื่อของตู้เย็นนั้นถูกจับตามองในทุกทัวร์นาเมนต์ ซึ่งบางทีอาจจะส่งผลต่อภาพลักษณ์เวลาที่สโมสรต่างประเทศนั้นพิจารณาเซ็นสัญญา ซึ่งสรุปนะคะเหตุผลที่ตู้เย็นยังไม่ได้ไปเล่นลีกต่างประเทศตอนนี้เนี่ยก็เพราะว่าทีมใหญ่นั้นต้องการผู้เล่นที่ครบเครื่องทั้งเกมรุกและก็เกมรับ ไม่ใช่แค่โดดเด่นเฉพาะในเรื่องของการโจมตีอย่างเดียว ตู้เย็นก็ต้องแก้จุดอ่อนตรงนี้ให้ได้ และถ้าจะให้ดีนะคะตู้เย็นก็ต้องแบบเคลียร์ในเรื่องที่ยังไม่เคลียร์ก็คือเรื่องเพศสภาพ ถ้าเกิดว่า ตู้เย็นยอมตรวจให้มันชัดเจนให้มันกระจ่างเนี่ย แอดมองว่าโอกาสที่ตู้เย็นจะได้ออกไปเล่นลีกต่างประเทศนั้นก็จะมีมากขึ้น เอาละค่ะสุดท้ายนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังจนจบ คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับประเด็นนี้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้เลยค่ะ ไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ